วันนี้นะคะนกจะมาแชร์วิธีการรดน้ำแคคตัสที่เราชำใหม่ๆนะคะ ว่ามีวิธีการดูแลรดน้ำยังไง ไม่ให้เน่าก่อนที่รากจะมาค่ะ คอนเซปต์สำคัญนะคะก็คือ ให้รู้ไว้ว่ารากของเขายังไม่มีนะคะ การรดน้ำที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้ต้นของเขาเน่าได้ค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าแห้งเกินไปนะคะ รากของเขาเนี่ยก็จะมาช้า วิธีการรดนะคะก็จะรดแค่ชุ่มผ่านๆพอค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องชุ่มโชกมากนะคะ แค่ให้มีน้ำอยู่ด้านหน้าผิวดินบนกระถางพอค่ะ เราจะไม่รดน้ำจนชุ่มนะคะ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็รดทุก 3-4 วันครั้งค่ะ เราก็ควรที่จะจัดโซนไม้ชำหน่อไว้ต่างหากจากไม้ปกตินะคะ เพราะว่าเวลาที่เราดูแลหรือว่าเรารดน้ำเนี่ย เขาจะ คล้ายกันหมดแทบทุกสายพันธุ์ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ไม้ชำหน่อเนี่ย เน่าตายไปก่อนที่รากจะงอกนะคะ ก็คือการรดน้ำที่ชุ่มโชกเกินไป เนื่องจากว่าเขาไม่มีรากให้ดูดน้ำนะคะ ความชื้นก็จะค้างอยู่นานนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นคือรดแค่ผ่านๆผิวหน้าดินพอค่ะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำคู่กันก็คือ ควรที่ให้เขาได้รับแดดที่พลางแสงค่ะ แดดเนี่ยจะทำให้รากมาไว แต่ก็ต้องเป็นแดดที่เหมาะสมนะคะ แดดกรองแสงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตรงโซนนี้จะเป็นโซนที่โดนแดดทั้งวันนะคะ ควรที่จะลดแสงลง 50% ค่ะ ถ้าเพื่อนท่านไหนนะคะ ไม่มีโรงเรือนหรือว่าไม่มีสแลนก็ให้รับแดดเช้าไม่เกิน 10 โมงค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ